อันนี้คืออะไร
มันเรียกว่ามาม่ามาเลเซียค่ะ
แล้วเอามาทำอะไร
ให้พี่กินเลยค่ะ พี่บอกว่ามันไม่เผ็ด
อืม
พี่ว่างั้น
ก็เคยกินมามาม่าไม่เคยเผ็ดนะ
อ่า งั้นลองอันนี้
เด็ดว่างั้น
เขาว่าเด็ดนี่ หนูทำให้พี่เนี่ย สองถ้วยเลยค่ะ สุด
อ่านออกเนี่ยอ่านว่าแทบักเนี่ย
ๆ แปลว่าอะไรคะ
ก็แทบักอะ
แปลว่าอะไรคะ
จำไม่ได้ละเมื่อก่อนตอนอยู่เกาหลีนี่เรียนอยู่
อ๋อ
แต่ตอนนี้ ลืมไปแล้วคืนคูณหมดแล้ว
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ เพื่อนเพื่อนมาทักทายค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
น่ารักเชียว
เขายังไม่ได้ตัดขนนั่นน่ะ เขาจะใหญ่กว่านี้อีกนั่นน่ะ
วิ่งปูดเลย
ก็สรุปจะให้กิน
ใช่ค่ะ เพราะว่าพี่เคยพูดไว้ว่ามาม่าทุกชนิดมันไม่เคยเผ็ด ไม่ว่าจะคูณสองคูณสามก็ตามก็เลย
ใช่คูณสองอย่างอย่างคูณสองมันไม่เผ็ด
เอาอันนี้มาให้พี่ทานเลยค่ะ ไอ เขาเคลมว่าเป็น อ่า นี่ พริก ตื้อดึง
พริกอะไร
โชว์ให้กล้องดูด้วย
โอ้ยสัตว์พริกนรก
พริกหนึ่งล้านอะไรหน่วยเขาอะค่ะ เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกค่ะไม่ได้แกล้ง
แกล้งมันเนี่ย อันนี้แกล้งมันเนี่ย
จริง
เอามา อ่ะลอง ลอง
ๆ ลองนะคะ อ้าว เดี๋ยวแป๊บ
เฮ้ยตะครบ เฮ้ย ขอพอจุ๊บหน่อยเร็ว ครบ ไอ้อ้วน มา เราก็มาลองดูกัน นี่ฮะ ไอสัตว์ มึงทำไปขนาดนี้ใครจะกินได้เนี่ย
สองก๊อก
หนูว่าความเผ็ดมันไม่ได้อยู่ตอนกินหรอกค่ะ มันอยู่ตอนที่พี่หยุดกิน โอ้หมดแล้วเหรอ แต่ว่ามีสองถ้วยนะคะ
ฮะ
<laughs> ไม่มีสองถ้วยอย่าเพิ่งกินดิอย่าเพิ่งกินดินะ
กี่ถ้วย
สองถ้วยอย่าเพิ่งกินดิ ยังขี้โกงดิ
มันก็กินอย่างอื่นไม่ได้ดิ
ก็ใช่อะดิ นี่ไงค่ะ
ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว
อะไรไม่ไหว
กินไม่ไหวอีกถ้วยกินไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวเออเผ็ดเผ็ดยอมยอมยอม
เดี๋ยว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  เต้นก่อนเต้น
ไม่เต้น
ไม่เต้น
ยอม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  ยอม
อะไรอ่ะแพ้แล้วเหรอ
ยอมยอม เฮ้ยเผ็ดว่ะ ไอสัตว์เผ็ด
จริงพ่อกินแค่นี้ก็พอแล้วนะ
เฮ้ยเผ็ดจริง
เขาบอกว่าคูณสองไม่เผ็ด คูณสามก็ไม่เผ็ด
อืมเผ็ดไม่ต้องคูณสามแล้วแค่นี้พอละ อืม หู
แชร์
ออก
ออกหู
อืม
ใช่
ออกหูออกตา ออกโอ้ ขี้ได้ไหม ขอแข็งก่อน โอ้มันก็ใหญ่ไป เออ
น้องอายเอานมมาให้พ่อไม่ใช่เหรอ
ร้องขอฉันสิ
ร้องขอให้เต้น
ร้องขอฉันสิ
ลูกสาวครับ
ระวังแก้วน้ำหก ตะครบ ครบ ครบ
ลูกชายอะ
ครบ
มันจะหายเหรอ
กินนมแล้วจะดีขึ้นพี่
ใครบอก
หนูเนี่ยนะบอก
มันดีขึ้น
ไม่ต้องกินหมูกระทะกู
น้องอายก็เผ็ดเหรอคะ คนนั้นกินคูณสองนะคะ นั่งซีด <laughs> น้ำตาไหล นั่งซีดน้ำตาไหล
อืม ไม่ช่วย
มันรู้ว่า
มันช่วยอยู่
มีอีกวิธีนึงแลบลิ้นแล้วเอาน้ำลายแบบปล่อยมันย้อย
อืม เอาก่อนก่อนก่อน อันนี้ดีกว่า เออเอาน้ำแข็งอะ
อืมเนี่ยตัดกำลัง หมูกระทะก็เสร็จหนู
โหเร็ว ก็เมื่อกี้ผมโดนนะฮะ
เหลือถ้วยหนึ่งนะคะ
คราวนี้ อืม คราวนี้แม่เชอรี่ก็
ก็เลยต้องโดนบังคับนะคะ
นะ เออ
เอายัง
เอาสิ นี่ฮะโอ้ดีขึ้นเยอะเลยกู ขอขอหมูให้พ่อหน่อยเลย
อยู่ไงพ่อหมดเลย
อ๋อเหรอ
โห โห ริมฝีปากที่มันสัมผัสพริกอะ
คืนนี้คืนนี้ปากจะเป็นยังไง
โห อวบอิ่ม
แองเจลิน่าโจลี่อะ แนะนำนะ แนะนำปะ รีบกิน
จริง หยุดละไม่ได้เลย
อะไร
ใช่ไหม
ไม่ทัน โอ้
ระหว่างที่คนในครอบครัว เล่นเกมบ้าๆบอๆนะฮะ ตะขบก็ นอนรอ นอนรอนะครับ เอาตอบมาไหวไม่ไหว ฮะ
น้ำตาจะไหล
ไหวไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวนะยอมนะ นี่ฮะเต็มเลย น้องอายขอนมหน่อย
ดูน้ำตาดิ
ไฮไฟ สนใจกูหน่อยดิเฮ้ยไฮไฟ เออครั้งนี้ไฮไฟเออ จุ๊บทิ้ง จุ๊บทิ้งเอ๋ จุ๊บทิ้ง อย่าสนใจอย่างอื่นสนใจพ่อนี่อืม จุ๊บทีนึงไอ้ครบ เฮ้ยจุ๊บทิ้ง ไฮไฟก็ได้ไฮไฟ ไฮไฟก็ได้ อ่าไฮไฟทิ้ง อ่าจุ๊บทิ้ง จุ๊บทิ้งนี่จุ๊บอืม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 โอ้
หน้าเหมือนเบื่อ
เออ
หน้าเหมือนเบื่อพี่แบบ วันๆจะให้แต่จุ๊บ จะให้แต่ไฮไฟ <laughs> หลังจากที่กินมาม่าเผ็ดแล้ว อันนี้คือพุงนี่คือน้ำใช่ไหมคะ?
เขาเรียกพุงหลามครับ